สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสวนบายใจเกษตรสนุกนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปปลูกต้นไม้ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ปลูกพวกผักพวกไม้ผลต่างๆ โดยเฉพาะฝรั่งที่ผมปลูกไว้ มีทั้งฝรั่งนะครับ เวลาเราปลูกฝรั่งปุ๊บก็จะมีปัญหาในเรื่องของแมลงนะครับ แมลงที่เข้ามากัดกินทำลายใบ แล้วก็ปลูกไว้อีกหนึ่งชนิดก็คือต้นอาบิวหรือเอบิวนะครับ ก็คือปลูกไว้แล้วก็แมลงก็มา รบกวนเหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนทุกคน ทำน้ำหมักนะครับทำน้ำหมักเพื่อ ไปป้องกันแมลง ใช้คำว่าป้องกันแมลง เพราะว่า จริงๆแล้วเราควรฉีดป้องกันนะครับ เราจะ ไม่ฉีดเพื่อไป ไล่แมลงหรือไปฆ่าแมลงนะครับ แต่ว่าเราฉีดเพื่อป้องกัน เวลาแมลงก็มาเจอพวกน้ำหมักที่เราทำไว้ก็จะ ไม่เข้ามารบกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักหอมระเหย น้ำหมักรสขม น้ำหมักรสเบื่อเมาอะไรเงี้ยมันก็มากินแล้วมันก็จะแบบสโลสเลนะครับก็กลับไปมันก็จะไม่มายุ่งไม่มารบกวนกับพวกเราอีก ทีนี้วันนี้ ผมจะมาชวนทุกคนทำน้ำหมัก รสเบื่อเมา
Wow.
เดี๋ยวจะดูว่าวัตถุดิบที่เรามีเนี่ยนะครับ จะพอหรือไม่ ถ้าไม่พอก็ไปหามาเพิ่ม แต่ถ้าพอก็ไม่ต้องนะครับ แต่วันนี้ผมจะชวนทุกคนมา เดี๋ยวทำไปพร้อม ๆ กันนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักรสเบื่อเมา วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำหมักรสเบื่อเมาก็คือนี่เลยครับ อันนี้คือกลอย อันนี้เป็นกลอยข้าวเหนียวนะครับ ได้ปลูกไว้ตามบริเวณโคนต้นไม้นะครับ ปลูกมาประมาณอันนี้2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไปเอามาแค่แง่งแค่แบบมันมีหลายหัวในหนึ่งต้นนะครับ ผมก็ไปแบ่งเข้ามาแค่เสี้ยวเดียว ไม่ได้เอามาทั้งกอนะครับ เพราะว่าถ้าทั้งกอมันใหญ่มาก อันนี้แค่เสี้ยวเดียวของกลอยที่ผมปลูกไว้บริเวณโคนต้นไม้ แล้วก็ อันนี้เป็นกลอยข้าวเหนียว เพราะสังเกตยังไงกลอยข้าวเหนียวคือกลอยข้าวเหนียวเนื้อจะเหลืองนะครับ นี่กลอยข้าวเหนียวเนื้อจะเหลือง นี่นะครับ มันจะเหลืองอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นกลอยข้าวเจ้า เนื้อเขาจะขาวนะครับ วันนี้ เราจะมาชั่ง อัตราส่วนของการ ทำน้ำหมักนะครับ ก็ผมจะใช้อัตราส่วน 3 1 1 10 นะครับ 3 1 1 10 3 แรกคือวัตถุดิบ 1 อันแรกก็คือน้ำตาลนะครับ ใช้อะไรก็ได้ที่มันมีความหวานนะครับ วันนี้ผมก็มี น้ำตาลทรายแดง ผมจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ ที่เราซื้อมาใช้ในครัวเรือนปกติเลยนะครับ อะไรก็ได้ที่หวานผมย้ำอย่างนี้ แล้ววันนี้นอกจากน้ำตาลทรายแดง ผมยังมีแป้งข้าวหมากด้วยนะครับ เพราะว่าแป้งข้าวหมากอ่ะ อันนี้มันหวานแน่ๆ แล้วประเด็นก็คือ เรา เก็บไว้ในตู้เย็นเป็นปีแล้วนะครับ แล้วทีนี้ลืมกิน พอลืมกินก็เลยจะทิ้งเสียดายนะครับ เพราะแป้งข้าวหมากคือราดี สังเกตไหมครับมันเนี่ยมันขึ้นยีสต์ขาวเต็มหมดเลย แล้วแป้งข้าวหมากมันคือน้ำตาลที่มาจากการหมักข้าวหมักแป้งนะครับ ก็เป็นน้ำตาลเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าสารจากวัตถุดิบที่เราจะหมักนะครับ มันจะออกมาเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้ มีวัตถุดิบคือกลอย3ส่วนนะครับ แล้วก็หวานเนี่ยใช้1ส่วน นะครับ แล้วก็ อันต่อมาคือหัวเชื้อ หรือน้ำหมักเก่าที่เราหมักไว้แล้วนะครับ ต้องมีอายุ6เดือนขึ้นไปนะครับ6เดือนขึ้นไปก็จะเป็นหัวเชื้อได้ อันนี้ก็ผ่านกระบวนการหมักมา เกิน6เดือนแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีก็ หาได้ที่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหรือเครือข่ายที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ ก็ไปขอซื้อเขาหรือขอแบ่งปันเขาสักประมาณ1ลิตรเพื่อมาเป็นหัวเชื้อนะครับ10สุดท้าย3 1 1 10 10สุดท้ายคือน้ำครับตอนนี้ผมใช้ถังตัวนี้ เวลาเราไปซื้อถังมานะครับ หรือถ้าเป็นภาชนะที่ทึบแสงจะดีมากนะครับ ต้องเป็นถังที่ทึบแสงแล้วก็มีฝาล็อกอันนี้เพราะเขาจะเกิดแรงดัน แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ พอเราหมักเสร็จปุ๊บผมจะเอา ไอ้กระสอบนะครับ กระสอบห่อเขาอีกทีหนึ่งคลุมเขาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนแสงนะครับ แล้วก็ เอาไปวางไว้ในที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ แล้วเมื่อครบ6เดือนผมก็จะเอาออกมาเป็นน้ำหมักที่เอามาใช้ได้แต่จริงๆน้ำหมักพวกนี้3เดือนก็คือใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นหัวเชื้อไปขยายต่อเนี่ยต้องอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกคือชั่งกลอยก่อนนะครับชั่งวัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยต้อง3ส่วน แต่วันนี้เนื่องจากว่าตรงนี้นิดนึงครับ เนื่องจากว่าถังที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นถังที่ได้แค่10ลิตร เพราะฉะนั้นผมจะลดปริมาณของน้ำนะครับ คืออาจจะเป็นแค่5ลิตรหรือ6ลิตรนะครับ เพื่อ เราจะ ไม่ต้องให้มันเต็มจนเกินไปแล้วขนย้ายสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้กลอยเนี่ยแค่ประมาณ2กิโลเราจะไม่ใช้ถึง3กิโลนะครับ อันนี้ชั่งเลย ปั๊บเขาให้ เกินเลยครับนี่ ดูนะครับ นี่แค่2กิโล2กิโล2กิโล3ขีดด้วยนะครับ ถือว่าแบบอันเดียวพอเลย กลอยเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการแบบมันเมานะไม่งั้นต้องใส่ถุงมือนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมือเราจับ ไปแล้วก็อาจจะมียางของกลอยแล้วไปจับอะไรมากินเข้าปากเนี่ย ท่านก็อาจจะเมา ไม่ต้องซื้อเหล้ากินกันเลยทีเดียว ส่วนหัวนี้ นะครับ มาจากการผ่าแบบนี้ แต่ว่ามันยังหัวมันยังสวย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกต่อนะครับ เมื่อได้ วัตถุดิบแล้วนะครับทีนี้เราจะใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำเนี่ย ละลายน้ำตาลก่อน นะครับเราจะเอาน้ำเนี่ยละลายน้ำตาลก่อน อันนี้ผมจะใช้น้ำเติมไปก่อนนะครับ1 ลิตรครึ่ง น้ำตาลทรายใช้แค่ครึ่งกิโลย้ำว่า เราไม่จำเป็นต้องตามสูตรเป๊ะแต่สูตรเนี่ยคือให้3 1 1 10หลังจากนั้นมันดูที่ภาชนะเราครับกับวัตถุดิบที่เราจะใช้เราก็ลดอัตราส่วนลงไป นะครับทำให้มันง่าย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาละลาย น้ำตาลก่อน กลอยนี่ผมเทออกก่อนนะครับ เพราะน้ำตาลทรายเนี่ยผมจะใช้แค่ครึ่งเดียว ใช้แค่ครึ่งถุงแต่ถามว่าหวานใส่ทั้งกิโลได้ไหมได้นะครับแต่มันจะเปลืองไป เดี๋ยวเราก็ไปหมักอย่างอื่นต่อได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีแป้งข้าวหมากด้วยเดี๋ยวใช้แป้งข้าวหมากไป อันนี้ผมใส่แค่ครึ่งเดียว โอเค อันนี้ไปแล้วครึ่งกิโล ทีนี้เราก็จะกวนน้ำตาล ให้มันละลายน้ำนะครับ อันนี้หอมแล้วนะครับกลิ่นหอมแล้ว น่าชิมมาก เนี่ย ถุงมือขาดก็ไม่ได้ดูนะครับถุงมือขาดตอนนี้ นิ้วน่าจะหวานแล้ว หลังจากน้ำตาลละลายหมดเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะตามด้วย หัวเชื้อเนี่ย เมื่อเราใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่งหัวเชื้อเราก็ใส่แค่ครึ่งเดียว หรือจะใส่มาก ก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับใส่มากก็ได้แต่ว่าเสียดาย เราไว้ไปทำอย่างอื่นต่อเอาไว้ไปหมักสูตรอื่นต่อนะครับ โอเคเราก็คนอีกเหมือนเดิม ให้หัวเชื้อเนี่ยมันละลายเข้าไป เมื่อกี้น้ำนะครับน้ำลิตรครึ่งน้ำตาลทรายอีกครึ่งก็ มันจะเพิ่มปริมาณน้ำมานะครับเป็น2 ลิตร และใส่ หัวเชื้อน้ำหมักไปอีกครึ่งลิตรก็เป็น2 ลิตรครึ่ง ทีนี้ นี่ครับ ตัวเอก สุดยอดของผมเลยก็คือ แป้งข้าวหมากครับเสียดายเราไม่อันนี้เป็นแป้งข้าวหมากที่ทำจากข้าวเหนียวดำด้วยนะครับเราจะไม่ทิ้งเราก็จะ เควกมันลงไปเลย นี่ครับ เควกลงไปปั๊บเขาให้ลงไปละลายในน้ำเลยนะครับ นี่ครับหอมแบบ หอมมากนะครับ อยากกินแต่ว่ามัน นะเสียดายแล้วเอามือลงไปล้วง <laughs> เราก็จะเอาแป้งข้าวหมากลงไปละลายในนี้ด้วย เดี๋ยวพอครบ6 เดือนเราก็ค่อยหาอะไรมากรองเอาน้ำ หรือเราหากระบวยอะไรมาตักใช้ทีละนิดทีละหน่อยได้นะครับ อันนี้ไม่ใช้หมดนะครับใช้แค่ประมาณ นิดเดียวประมาณ2 กำมือ นะ เราละลายน้ำ ละลาย น้ำตาลทรายนะครับ ละลายหวานนะเรียบร้อยแล้วก็ เอาหัวเชื้อใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันหลังจากนี้ผมจะเติมวัตถุดิบนะครับ กลอยเนี่ยถามว่าต้องล้างก่อนไหม ไม่ต้อง เพราะมันจะมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินบริเวณหัวกลอยเนี่ยหลายชนิดมากเพราะฉะนั้นเราก็สับใส่ไปเลยครับ นี่ครับ สับอย่างนี้ กลอยนี่แบบหั่นง่ายมาก มันบางๆเลยฮะ นี่ครับ คือ ใครที่แบบชอบกินข้าวเหนียวกลอยอะไรอย่างนี้นะแนะนำเลยว่า ปลูก ทิ้งไว้นะครับผ่านไปปี2ปีมันก็หัวใหญ่แล้วคือยิ่งละเอียดยิ่งดีเพราะว่า ไอตัวสารสำคัญที่มันจะออกมาเป็นฤทธิ์ทางสมุนไพรอ่ะเขาจะ ออกมาได้เยอะนะครับ คือถ้าบ้านใครไม่มีกลอยก็ ใช้อย่างอื่นที่มัน ทำรสอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นรสเมาเบื่ออย่างเดียวหรือเป็นรสหอมระเหยก็ใช้พวกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลูกมะกรูดอะไรอะพวกสมุนไพรต่างๆที่มันมีฤทธิ์ในเรื่องของ ป้องกันแมลงได้ครับ ดอกดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะดอกดาวเรืองบ้านนะครับไม่ใช่ดาวเรืองที่เขา ดอกใหญ่ๆไปไหว้พระนะ ดาวเรืองบ้านเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ฉุนเพราะฉะนั้นเอามาทำน้ำหมัก เพื่อป้องกันแมลงได้ เวลาขวานอย่างเงี้ยต้อง ระวังมือนะครับอันนี้ผม มีความ เหนียวพอสมควร แต่ก็โดนไปหลายแผลแล้วนะครับ อันนี้ ผมจะใส่ตามที่ชั่งไว้เมื่อกี้ แต่จริงๆอ่ะมันใช้แค่ กิโลครึ่งก็พอ กลอยเนี่ยถ้าเราเอามาทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับเขาจะมีความเหนียวมันคือมันเขาจะคายน้ำไปและเวลาเราเอามาหั่นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวกว่ามันจะหั่นง่าย มันจะไม่แตกนะครับมันจะได้เป็นแผ่น เหมือนที่เวลาเขาทำเอาไปสไลด์ ทำแบบเป็นแผ่นกลอยสำหรับไปนึ่งกับข้าวเหนียวอ่ะเขาก็จะมาทิ้งไว้ให้มันคายน้ำประมาณสัก2 วันเวลาหั่นมันจะหั่นง่าย แต่ถ้าเราเอามาถึงปุ๊บล้างแล้วหั่นเลยมันจะมีความกรอบ มันก็จะแตก ไม่เป็นชิ้นมันจะไม่เป็นแผ่นไม่สวยนะครับ โอเค นี่เศษเล็กๆก็ไม่ทิ้งครับเสียดายครับ เราก็เก็บมาหมักอย่างนี้เลยนะครับ แต่จริงๆถ้าล้างทำความสะอาดก็จะดีเพราะน้ำมันจะสวยมันจะไม่ติดดิน แต่นี้เอาไปเราไว้ กรองเพื่อจะไปทำน้ำหมัก ป้องกันแมลง ใช่ไหมมันก็ได้อะได้ดีอะ เกินไปขีด2ขีดอย่าไปซีเรียสนะครับ เรามีวัตถุดิบเอง ใช้ได้ไม่ได้ไปซื้อเข้ามาเนี่ยถึงบอกว่าทุกบ้านควรปลูก ทุกบ้านควรมี แล้วก็พอมีเสร็จเราก็เอามาทำพวก น้ำหมักสมุนไพรป้องกันแมลงในการเพาะปลูกของพวกเรา นะครับ ทีนี้ เมื่อเราใส่ไปได้แล้ว นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ครับน้ำจะสีไม่สวยนะเพราะว่า ของผมมีทั้งแป้งข้าวหมากมีทั้งน้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีทั้ง กลอยที่เราสับใส่ลงไปหลังจากนี้ก็จะเติมน้ำให้มันได้ตรงนี้ครับผมจะเติมให้มันขึ้นมาถึงประมาณ 8,000 มิลลิลิตร ก็น้ำประมาณ8ลิตรนะครับ ผมจะเติมน้ำเพื่อว่าจริงๆมันสามารถใส่ได้ถึง10แต่ว่าผมเติมมาให้ถึง8ส่วนวัตถุดิบเนี่ย เราก็ลดอัตราส่วนลงไปตามนี้ เรียบร้อยนะครับอันนี้ เราก็เติมน้ำแล้วก็อาจจะทำความสะอาด ตัวปากถัง อย่าให้มันดูแบบเลอะเทอะเกินไป นี่นะครับ หลังจากนี้เราก็คนให้เข้ากัน คนไปนิดหน่อยอย่างนี้ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีทีนี้ก็ปิดฝาครับ ปิดฝาปั๊บ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเขียนวันที่ครับ โอเคนี่นะครับ นี่ครับเราก็จะมาเอาเทปกาวแปะไว้ข้างถังนะครับแล้วก็เขียนวันที่ ก่อนอื่น เช็ดอย่าให้มันเปียกน้ำก่อน พอเรา ทำเสร็จปุ๊บปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็เขียนวันที่ติดแล้วเดี๋ยวจะพาไปตั้งไว้ในที่ร่ม แล้วก็หากระสอบมาคลุมเพื่อให้เขาทึบแสงนะครับหรือเป็นถุงดำอะไรก็ได้ แต่ว่าทุก7วันจะต้องมาเปิดฝาเพื่อคายแก๊สให้เขานะครับ อันนี้ น้ำหมักกลอย วันนี้วันที่ 4/2/67 ข้อสำคัญเลยนะครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยปิดฝาเราควรเขียน ว่าเป็นน้ำหมักอะไรแล้วก็เริ่มทำเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่แบบนี้นะครับเราจะได้จำได้หลังจากนี้เราก็จะยกไปเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ของผมเนี่ยถ้าเป็นภาชนะแบบนี้ผมจะหากระสอบหรือกระดาษลังอะไรเก่าๆก็มาห่อแล้วก็ให้เขาทึบแสงเพราะเขาไม่ต้องการแสงแดดนะครับหรือฝาเนี่ยตอนที่เรา ปิดบางคนก็ถ้าแบบอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องปิดแน่นนะครับแต่ต้องคอยดูเขาแต่ถ้าปิดแน่นก็จะดีโอเคนะครับก็ สำหรับอันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่สามารถหาถังแบบฝาล็อกแบบมีเข็มขัดล็อกได้นะครับ ก็เอาถังที่หาได้สะดวกแต่ก็สังเกตบ่อยๆว่าเกิดมีเชื้อราเดินดีไหมหรือ มันมีการร้าวมีการบวมไหมอย่างเงี้ยก็ต้องขยันดูนิดนึง ก็สำหรับวันนี้ สวนบายใจเกษตรสนุกชวนทำน้ำหมักป้องกันแมลงจาก หัวกลอยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองไปทำดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทำแล้ว ลองใช้หรือ ไปทำใช้ดูก่อน ดีไม่ดีผมไม่การันตีให้ไปลองเองดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาบอกเรื่องเทคนิคการทำเกษตร ง่ายๆนะครับ ให้พวกคุณทำเกษตรอย่างสนุก สวัสดีครับ